กำเนิด AirJordan จากรองเท้าวิ่งกระจอก สู่พระเจ้าของคนอยากบิน มึงเชื่อปะว่าก่อนที่ไนกี้จะเท่ระเบิดระเบ้อแบบทุกวันนี้ เมื่อปี 1984 อ่ะแม่งคือแบรนด์รองเท้าสำหรับลุงแก่ๆที่ชอบวิ่งจ็อกกิ้งเท่านั้น คือถ้ามึงใส่ไนกี้เดินเข้าสนามบาสมึงโดนล้อจนลูกบวชอะสัตว์ ตอนนั้นเจ้าตลาดคือใคร Converse ไง ที่พวกเมจิกจอห์นสันใส่ หรือไม่ก็ Adidas ที่พวกแรปเปอร์แม่งใส่กันทั่วบ้านทั่วเมือง ส่วนไนกี้เหรอ ยอดขายตกดิ่งนรก แบรนด์กำลังจะเจ๊ง หุ้นร่วงระนาว สภาพดูไม่ได้ ฟิลไนท์เจ้าของไนกี้ตอนนั้น แม่งเครียดจนแทบจะเอาเชือกรองเท้ามาผูกคอตายอ่ะ คือถ้าปีนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะไนกี้แม่งกลายเป็นแค่ประวัติศาสตร์แน่นอน แต่ในความฉิบหาย แม่งยังมีตัวบักอยู่คนหนึ่ง ชื่อซอนนี่วักกาโร ไอหมอนี่เป็นตะลุงพุงพรุย ที่ดูไม่เหมือนคนเล่นกีฬาเลย แต่มันเสือกเป็นกูรูบาสเกตบอลที่บ้าเข้าเส้น ซอนนี่เดินเข้าไปบอกบอร์ดบริหารไนกี้ว่า เฮ้ย พวกมึงอะเลิกเอางบการตลาดไปจ้างนักบาสกากๆ3-4 คนมาใส่รองเท้าเราได้แล้ว เอาเงินทั้งหมดนั่นอะเทหมดหน้าตักไปจ้างเด็กใหม่แค่คนเดียวพอ ทุกคนแม่งมองหน้ากันเลิ่กลั่ก มึงบ้าปะวะ เด็กคนเดียวเนี่ยนะ เด็กคนนั้นคือไมเคิลจอร์แดน rookie หน้าใหม่ที่ยังไม่เคยลงแข่ง NBA แม้แต่วินาทีเดียว และความฮาคืออะไรรู้ปะไมเคิลจอร์แดนแม่งเกลียดไนกี้เข้าไส้อะในหัว MJ มีแต่ Adidas Adidas และ Adidas วันที่ต้องไปคุยกับไนกี้พี่แกบอกแม่เลยว่า ผมไม่ไปรองเท้าแม่งส้นตีน ผมไม่ใส่ แต่จุดเปลี่ยนระดับโลก แม่งอยู่ที่แม่ครับโดโลริสจอร์แดน แม่ของ MJ หันมาบอกลูกคำเดียวสั้นๆว่า ไปขึ้นรถเดี๋ยวนี้ นั่นแหละครับท่านผู้ชม ถ้าไม่มีแม่วันนั้น โลกนี้คงไม่มี AirJordan ให้พวกมึงใส่ไปอวดสาวหรอก ในห้องประชุมไนกี้แม่งโคตรอึดอัด MJ นั่งหน้าบอกบุญไม่รับ จนกระทั่งซอนนี่งัดไม้ตาย MJ เราไม่ได้จ้างนายมาใส่รองเท้า แต่เราจะสร้างรองเท้าที่เป็นชื่อของนาย AirJordan 1คู่แรก สีแดงดำ Bred ถูกโยนลงมากลางโต๊ะ สีแม่งโคตรดุ ดุจนไนกี้บอกว่า เฮ้ย ผิดกฎระเบียบเว้ย รองเท้าบาสต้องมีสีขาว 51%ห้ามใส่สีลิเกแบบนี้ลงสนาม NBA สั่งปรับเงิน MJ 5,000 ดอลลาร์ทุกนัดที่ใส่ลงเล่น ประมาณ 170,000 บาท สมัยนั้นคือเยอะสัตว์ คนปกติคงถอยใช่ปะแต่ไนกี้แม่งสมองเพชรอ่ะ หรือไม่ก็สมองกลับ ไนกี้บอก MJ ว่ามึงใส่ไปเลยน้อง ค่าปรับกูจ่ายเอง แล้วไนกี้ก็เอาเรื่องนี้มาทำโฆษณาแม่งเลย NBA ห้ามไมเคิลจอร์แดนใส่รองเท้านี้ แต่ NBA ห้ามคุณใส่ไม่ได้ บูม กลายเป็นระเบิดนิวเคลียร์ทางการตลาด ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ วัยรุ่นทั่วอเมริกาแม่งวิ่งไปซื้อจนของขาดตลาด จากเป้าที่ตั้งไว้ 3 ล้านเหรียญ ปีแรกแม่งฟาดไป 126 ล้านเหรียญ Converse กับ Adidas ได้แต่นั่งมองตาปริบๆน้ำลายยืดลงพื้น แต่ลำพังแค่รองเท้าสวยกับการตลาดกวนตีน มันไม่พอหรอกครับ สิ่งที่ทำให้ AirJordan กลายเป็นตำนานมันคือไอ้มนุษย์ที่สวมมันต่างหาก ตลอด 7 ปีในเล้าไก่ เอ้ย ในสนามบาส MJ แม่งทำสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรทำได้ มันไม่ได้แค่กระโดด มันบิน ภาพที่จอร์แดนลอยตัวค้างกลางอากาศ ลิ้นห้อยออกมา เหมือนแรงโน้มถ่วงไม่มีผลกับพี่แก มันทำให้เด็กทั่วโลกเชื่อจริง ๆ ว่า ถ้ากูใส่รองเท้านี้กูจะบินได้เหมือนพี่เขา มันไม่ใช่แค่รองเท้าแล้วสัตว์ มันคือเครื่องราง มันคือศรัทธา คู่แข่งโดน MJ หลอกแดกหัวทิ่มหัวตำ ใส่ลูก dunk อัดหน้า ใส่ fadeaway ยิงแสกหน้า AirJordan กลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้ชนะที่เหยียบย่ำคนขี้แพ้ทุกคนในลีก แต่ชีวิตจริงยิ่งกว่าหนัง วันที่ MJ อยู่จุดสูงสุด พ่อของเขาโดนฆาตกรรม โลกของจอร์แดนพังทลาย เขาประกาศเลิกเล่นบาส ไปตีเบสบอลตามฝันพ่อ หุ้นไนกี้ร่วงกาวรูอีกรอบ ทุกคนคิดว่า จบแล้ว ตำนาน AirJordan ตายไปพร้อมกับพ่อของเขาแล้ว แต่ราชาก็คือราชา ปี 1995 มีแฟกซ์ส่งไปทั่วโลกว่า I'm back MJ กลับมาสวม Air Jordan 11 Concord ที่โคตรสวย และพาทีมชิคาโกบูลกวาดแชมป์อีก 3 สมัยติด วันพ่อปี 1996 MJ นอนกอดลูกบอลร้องไห้โฮในห้องแต่งตัว ทั้งที่ใส่รองเท้าที่เท่ที่สุดในโลก วินาทีนั้นมันพิสูจน์ว่า ภายใต้แบรนด์ธุรกิจพันล้าน ภายใต้ความเท่ มันคือหัวใจของมนุษย์คนหนึ่งที่สู้เพื่อคนที่เขารัก สุดท้ายแล้ว Nike AirJordan มันสอนอะไรเรา มันเริ่มต้นจากบริษัทขี้แพ้ กับเด็กดื้อที่เกลียดแบรนด์ และการเดิมพันที่บ้าบิ่นที่สุดในประวัติศาสตร์ วันนี้ MJ เลิกเล่นไปนานแล้ว แต่รองเท้าของเขายังขายได้ปีละพันล้านไม่ใช่เพราะมันนุ่ม ไม่ใช่เพราะมันแพง แต่เพราะทุกครั้งที่เด็กคนหนึ่งผูกเชือกรองเท้าคู่นั้น เขาไม่ได้มองเห็นแค่หนังกับยาง เขามองเห็นความเป็นไปได้ เขามองเห็นตัวเองกำลังกางปีกบิน หนีจากความจน หนีจากคำดูถูก หนีจากแรงโน้มถ่วงที่กดทับชีวิต จากรองเท้าที่ถูกแบน กลายเป็นปีกให้คนธรรมดา บางทีการบินได้ อาจจะไม่ได้แปลว่าต้องมีปีกงอกออกมาจากหลัง แต่อาจจะแปลว่า คุณกล้าที่จะเดิมพันกับความฝันของตัวเอง เหมือนที่ไนกี้เดิมพันกับไมเคิลจอร์แดนในวันนั้นหรือเปล่า